ທັກທາຍແລ້ວກໍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຈະເປັນຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວแพงນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືເກົ່າຄືເดิมພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່ານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂົນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍຕ້ອງປັ່ນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ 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 ກັດກັນຢູ່ນີ້ເດ້. ປັ່ນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືລົມມາທາງນີ້ບັດນີ້. ວານນີ້ຂົນ ມື້ນີ້ປັ່ນນະຄະເນາະ. ໄປໄດ້ ໄປໄດ້. ຄືຫຍັບມາໄກແທ້. ພະເອຊິເມືອບໍ່? ປັ່ນ. ເພື່ອຊິແລ້ວກໍບັກໃຫຍ່ນີ້ ມັນກໍ ມັນຍາກ ມັນບໍ່ໄດ້ມັກແລ້ວເນາະ ມັນຮຸບຍາກ. ຮະ?
ມັນຮຸບຍາກ ຖ້າເປັນມັດຍັງວ່າແກ່ງຂຶ້ນແກ່ງຂຶ້ນ. ຮະ? ໃຜ? ເຂົາຍັງໄລ່ໄກ່ ເຂົາຍັງໄລ່ໄກ່. ມື້ນີ້ມີຄົນມາຊ່ອຍຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງ. ປັ່ນ ລົມ ມັນຍາກນຳເຮົາບໍ່ໄດ້ຜູກເນາະ ແມ່ນເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມັດ. ຍັງກອງໜຶ່ງ ມື້ນີ້ຈັກຊິແລ້ວຫຼືບໍ່. ກິນໄໝ ອ້າຍ ນ້ອຍເດີຈ້ະ ໄໝ.
กินได้ไหม นะพี่น้อง สาวแพงก็สิขึ้นไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้อง เพราะว่าคนมันหลายแล้วอยู่ลุ่มแล้วพี่น้อง เพิ่นปั่นข้าวกับแฮงผู้ชายพี่น้อง นี่ก็ไปเป็นแม่ครัวอีกมื้อหนึ่งก่อน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยเพิ่น ช่วยกัน เป็นคนมาช่วยแล้วเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่เทิงกะ ต้มไก่บ่ หรือว่าต้มเป็ด ต้มไก่หรือต้มเป็ดนะ ตะเว็นก็สิตกดินแหละ 5 โมง
เอามาดู รถ หมากถั่วเฮาผัด เออ กระดูกมันอยู่ตู้เย็นเด้อ เด้อ ทำไมไม่กดมาใส่ ฮะ พออยู่ แต่ว่ามันแข็งอยู่บ่
แข็งเลย
เออ อะไรอยู่ มีกระแจรถไฟอยู่
ยังเหลือใหม่ดิ
เงิน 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 มาเห็ดมึง
หมาเนาะ หมาแม่อ่อน มันเลี้ยงลูกมันคือเสียนั่นดีอยู่ หมาตัวนี้คือหมาเฮา
เอามาแล้ว
ผักล่างเลยผัก
เบิ่ง เบิ่งเด้อแหละ ระวังหมาเด้อ เบิ่งเด้อแหละ ยาเนี่ยบ่มีน้ำมันบ่เอาไปได้ไปเอารถเฮา
รถเจ้าอยู่หลุมบ่รถเจ้า
ได้รถ ฮะ รถคอยอยู่ลมบ่
แม่นบ่ล่ะ
เบิ่งเลยเด้อ เอาเบิ่งเลยเด้ ยาอะไรก็ได้เอารถเฮา
ก็แจ้งในรถหั่นแหละ ลาบไก่พี่น้องผักก่อนทางลาบ เสียงมันน้อยโพด
เออสิ่งไทยมันก็บ่ทันได้ใส่
ได้หัวสิงไข่ เด้ มาน้อยเอ้ยมาน้อยลูกเจ้าหลานเจ้า
ไม่ในทางก็บอกกินกินไปจ่อผมก็มันใส่ตู้เนาะ
เออแม่ เป็นอาทิตย์เด้เครื่อง
ขับไปปะ
มันเสียซาเล้งไปว่า
จากมันสิลงไปเอารถอยู่ลงติ เอาไผไถของในงานนี่บ่
ถ้าใครจะโดนเหรอนะ
เขาขายแต่เขายังบ่ได้อัดขายแต่เขาเห็ด เขาเห็ดที่แห้งแต่เช้า
เงินใครแต่
เรื่องอะไรกันนะ
เออส่งไปมาถือเพิ่น เอออย่าลืมเด้อ เอามาใส่ผักหอมมาบอกผักหอมไม่ได้ยังบ่
ผักหอมนิดหน่อยหอม กับบะลาย
เออมันคนมีบ่หอมป้อม
มีหน่อยหนึ่ง
มีเห็น
ก้อยกุ้งบอก เล็กน้อยเมื่อไหร่
เออมาเลย
บ่มี ก้อนค่ะ
เออใส่พริกเหใส่พริกบ้าน
เป็น
ปีใหม่
ของใหม่พี่น้องเอ้ยของใหม่
อาจารย์มาจักโมง อาจารย์มาโดนจักโมง
บ่มี
ลงห้างลงอื่น
เพิ่นเตรียมสิขึ้นมาเลยเด้อ
ใช่
เราสิหลุมแล้วอยากว่า
เออเป็นเห็นเราเสียมาเก็บคน
ใช้ปนเบิดกัน
เก็บคนกับข้าวโพดมันมีขายกับแถว
จักเลยเราบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำบอก
มันมาเลยนะ เราถามเลยว่าเสียเสียเก็บบ่พอ
ต้องติ๊กหน่อยจะตื่นเลยบัดนี้
ที่มันไม่ขอเย็นแล้ว
อืมจกออกบ่
อ่ะยกออกมา
จกใส่เสื้อ
ใส่ถุง ที่ยังเอาไว้เจ้าเอาข้าวหอมปอมมาใส่เกลือเด้อ
ยังบ่เบิดเด้อไอ้บ่าว
บ่มา หอมปอมจะเอามาใส่
ไปนั่นจุกเขา
ไม่ใส่หัวมันค่ะอยู่พี่บ่ เพชรเพชรเพชรเอ้ย เอ้ยอย่าป้อนเขาจะมาไป
อยู่จ้ะ ยังอยู่วนกับหมาอยู่บ่นะ
ฮะ
ยังหลินกับลูกหมาน้อยบ่
เออ มันเอาบอลป้าไหนเนี่ย ปอดเรื่อง ทำอะไรได้ เออนี่จะซื้อนะ
เขาขัวกำเพชรผง
วัดเอ้ย ข้าวขัวข้าวบักเพชรบ่มีนะ
ซื้อบ่
เออไปซื้อเอาให้ยังค่ะ เออ มาเด้อมาเด้ออย่าไปเด้อลูก
ไม่ได้ใช้ซามเลยจ้ะ
ฮะ
ก็ได้ก็ได้
เออมา
ที่มาว่าจะเพิ่ง
เออฉันอันนั้นก็ คนเฮากินแล้วให้เขากินก่อนคันบ่ได้มาเลยบ่ฮู้บ่จักแค่แน่
มีดเดิมอ่ะ
มีดนี่ได้มันข่อยนี่แหละ
เขาอยู่บ่
เขาอยู่แต่ว่ามีดมันเขาขาเดียว
นี่เบิ่งดูตัวนี้
ข่อยอันเกิด
ตัวนี้ขาวกวน
ว่ามันมาอย่างจริง สงสัยมันจะถามเขาเลขไก่ออก
แล้วกับปู แล้วกับปูแล้วก็อะไร สิไปโมบุญมันถามหาคัน
อู้มันสิไปโมอีสัน
ไปมาได้เขาสิแล้วแล้วก็
นี่แหละเฮาหายมันจะบ่อยเฮาหายบ่
ใช่ได้เฮาอะ
เฮาว่าพอปากกับปากพอปากอะไรเด้อว่า เกี่ยวอันเห็ดของตัวเองให้มันแล้วได้ค่ะว่า ก็เกรงใจหมู่มาติ
เขาอยากกินข้าว
กินได้บ่ เอาข้าวปลามันจะบ่เป็นบ่
คือข่าวบ่ปะเฒ่า
ข้าวปลามันจะบ่เป็น
อยากกินข้าว เออคันเห็นแล้วนั่นน่ะแล้วข้าวเลย
ตอนมันบ่แล้ว
คือเฮาบ่มีเวลามาได้คันเฮาบ่มาค่ะ เออแล้วกล้องนั่นแหละ ยังกล้องนี่อยู่แล้ว บ่มาซอยนี่แหล้วบ่มีเวลานี่
ไผกระเบียกไผ
มื้ออื่นเขาก็ไปโรงเรียนเวียกไผเวียกมันแหละ
วันอาทิตย์วันเดียวเบิดเนาะ
ฮะ
เหลือแต่มื้อเดียวที่วันอาทิตย์นี่
มื้ออื่นก็ยังกองหนังจักแนวใดแล้วนี่
มื้ออื่นเขาไปเฮ็ดเวียกแล้ว
ได้ปั่นตะแลง มันยากไผก็เวียกไผเวียกมันแหละพ่อเฒ่าเอ้ย ได้วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเขามาซอย
เป็นยากกินน้ำพอเหลือสี่
เงินไปซอยอันนี้ใส่ซอยสมัครถั่วใส่ได้นะ
อืม ไปอยากกินนะพอ
อันนี้เขาบอกจ้าเขาแล้ว
มันไปใส่เดี๋ยวนี้
มงบุญ
ให้มันซื้ออัน
เจ็ดถุง
นั้นมาเนี่ยอะไร เออเฮาบ่เห็นอันเป็นนัว
เดี๋ยวในกระปุกค่ะดิ เอาถอกใส่กระปุกแต่ว่ามันสิบ่พอดอก
กระปุกใส่
กระปุกสีขาวอ่ะ
นี่
ขาวเออ
เออบ่พอ
ข้าวคั่วมะเขือ
ข้าวคั่วมีอยู่ติฮะ
ยังให้เราซื้อ
ข้าวคั่วคั่วเอาจังไหนนี่
เซ็ตเออ
ให้เราซื้อมันเลยดิ
เอาขั่วก่อนก็ได้เพราะมันสิซื้อ
มันเพชรผงเพิ่นยังบ่มาบัดนี้
เออเพชรพงก็ยังบ่มา
ถ้าพร้อมกันน่ะแหละ
เผ็ดเบิดเลยเนาะ
ขั่วใส่หม้อก็ได้อาแต่ไม่ขั่ว มีหม้อเก่าหม้อดำเนาะ
หมอคนนี้จะหมอนี่อันเดียวสองอันนี่ เพิ่นเอาหมอไปแต่ก็บ่เห็นเฮาบ่อยากเว้านะ เว้ากับคนรวมนี่ จังไหนเฮาสิขัว
หม้อยังอยู่หลุมจ้ะ
ใช่
นี่หม้ออีก
เอออันนี้ก็แม่นหมอเอามาเสื่องยังนี่
จักแล้วเบิ่งด้วย
เอ้าเด็กน้อยไปใส่คือยังล้างถ้วยบ่แล้ว
โอ้ยหมอมาเพชรอะไรอะไรอ่ะตั้ม หมอมาเพชรตั้มเลยก็จังอัน
ขั่วแล้วก็ลง
ขัวขัวขัวแล้วขัวมันสิมันเช้านี้เด้ ใส่อันเจ้าว่าอันนั้น อะไร ในงาค่ะ
ไม่น่าได้อยู่ใน บ่พูดอยู่ทั้งทงทั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กระต๊อบวันกระต๊อบอะไรกระต๊อบนอก
เห็นแล้ว
พี่น้องสาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเนาะเฮ็ดกินก่อน สุดท้ายนี้คือเก่าคือเดิมขอขอบใจพี่น้อง FC นะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสาวแพงด้วยที่บ่เข้า โฆษณาพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าพี่น้อง
ป้อนได้ไหมจะนะหาเห็ดดอก
มาพี่ฮะมาพี่